เอาคุยให้ฟัง
เออเออเออถ้าถ้าเป็นถ้าถ้าเป็นไก่หมอแอง เขามาหาเจ้าเป็นยังไงมันยางเขาไปเป็นไหน
อ่า ถึง ถึงตาย ถึงตาย
ไก่เดินเข้ามาถึงตาย
เดินเข้ามาถึงตายแต่ว่า
มันชนะมันชนะมาสามไฟนั่นน่ะ
สามไฟไฟนั่นกินเงินไป
อัน กินเงิน
<laughs> ไฟ กินเงินกินเงินก้อนใหญ่
<laughs> กินกินกินเงินเส้นปล่อยเส้นปล่อย
เหมือนกับว่านี่ก็ไทยอย่างนั้นมันยังคือมันยังมันยังมันยังคือมันต้องรวมมาสิ
บอบอเส้นปล่อยเส้นปล่อย เอ๊ะ
ไก่เซียนแองนี่เดินเข้ามาหาไก่เซียนเพียวเป็นยังไงนะมันถึงอะไรนะ
ถึงกับตายเหรอ
ถึงกับตายแต่
นี่เป็นคลิปวิดีโอที่นี่ที่ที่ที่พูดกันนี่คืออัดคลิปไว้ก่อนนะครับ
ที่ เป็นหลักฐานนะครับเป็นหลักฐาน
เป็นหลักฐานก่อนจะไปตี
แต่แต่ถ้าไก่เซียนแองเดินเข้าหาไก่แถวดอกยงดอกหญ้าเล่นนี่เป็นไงครับ
<laughs> โดนครับโดนครับ
โดนนะครับวันนั้นโดนเท่าไหร่ครับวันนั้น
อ่ะ สองพันกว่าๆอันกันหน่อยเป็นประสบการณ์ครับประสบการณ์
สองพันกว่า เป็นประสบการณ์นะครับ
อ่าเดี๋ยวเขาขอเซียนเพียวก็เป็นหลักฐานนะครับ
แต่เจอนี่ว่าอ้าเป็นเป็นหลักฐานอ่ะ ต่อไป
เป็นหลักฐานเก็บเก็บไว้ครับว่าคือไม่มีไม่มีคำแก้ตัวนะครับ
นี่นี่ถ้าถ้าถ้าไก่ ถ้าไก่เซียนเพียวตีนะครับนะ
อ่า
ตีกับพวกกงพวกก๋อยนะครับนะ
อ่า
ถ้าเดินเข้ามานะครับปล่อยลงไปแล้วเดินมาบี้มาบดมาตีมาเข้าปีกร้อยอะไรพวกเนี้ย
ไอสาไอแองมันชนะมาสามไก่นะเซียนเพียว
ตัวไหนก็ได้ครับอยากเจอมากเลยไก่เซียนเพียวอ่ะ
อุ้ยลองกับใครก็ได้นะแต่แต่อย่าอย่าลองกับเซียนแองนะ
อยากอยากเจอ อ่าถึงตายวันนี้ก็ไปไปกินมาอันเดียวเซียนหนัง กินทั้งซอยเลยกำมะหยี่ โดนทั้งซอย
ไอแองมันไม่ใช่คนธรรมดา
สุดยอด เซียนหนังก็กินแต่เงินคนคนอะไรนะ
ฮะ
กินกินแต่เงินเงิน
คนโง่คนโง่
เงินคนโง่วันนี้นะถ่ายถ่ายทางนู้นหน่อยครับวันนี้
<laughs> นะอย่าครับอย่าครับช่วงนี้มันเสยหน้าผากอยู่หัวเถิกๆหน่อย
โอ้สวยนะครับช่วงนี้ดอกหญ้าเป็นเป็นยังไงบ้างครับเป็น
มันช่วงนี้ช่วงใช้ชีวิตการเดินทางชีวิตเนี่ยมันสำคัญ
ขา เขาเดินครับ
เราเดินทางมันช่วงแต่ว่าถ้าช่วงเก็บเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะช่วงเก็บแล้วเก็บมันเซนเพียวดีถามว่าดีไม่ดี
เก็บอะไรครับเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ไปแล้วไปเมื่อไหร่โดนแดกอย่างเดียวเลย
active income ก็ช่วงโควิด ไม่ไม่ใช่ก็เราต้องดูแลตัวเองด้วยช่วงโควิดมันแล้วไม่มี
อ๋อไม่ใช่ เฮ้ยโควิดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวใส่แมสสักหน่อย
เออต้องปิดปิดแมสหน่อยนะ
นะครับแมสแมสนะ
เราต้องดูแลสุขภาพตัวเองเราต้องนอนอยู่บ้านนี่แหละ
อ่า
ก็ถ้าไม่มีเงินก็ชักว่าวไปแต่ถ้าไม่มีเงินก็โทรเด็กมา
อ้าว โทรเด็กมา
เออมีสองอย่าง
วันนั้นเบิ้ลไปเท่าไหร่นะครับ
คือวันนั้นสามเด็กไม่ยอม
สาม เด็กไม่เด็กไม่ยอมเลย
เออเด็กไม่ตอนเช้าบอกเด็กไม่ไม่ยอมจัดให้หน่อยเขาก็เลยโอ้
เออเขาเลยจับ
จัดหนักแต่ว่ามันก็เป็นการใช้ชีวิตการเดินทางชีวิตมันต้องเจอประสบการณ์และก็ประสบการณ์ด้วย
เออ เวลาแทงแทงเน้นๆนี่เขาร้องยังไงนะครับ
ร้องขอชีวิตอ่ะ
ขอชีวิตถึงก็ร้องขอชีวิตเลย
อืมเขาบอกว่าจังจีในเมจะมาค้นจีกันเขาพูดอย่างนี้เลยมันถึงดู
อ้าวเอาแค่นี้นะครับจบจบคลิปแค่นี้อ่าจบจบ
จบคลิปนะเดี๋ยวเป็นหลักฐานแล้วนะ
หลักฐานนะครับเดินเข้ามาเดินมาถึง
ถ้าเดินเข้ามา ถึงกับตายใช่ไหม
ถึงกับตายแต่ถ้าเดินหาไก่ดอกหญ้าเป็นไงครับ
เจอเจอเซนเพียวใช่ไหม
เดินหาไก่ดอกหญ้าเป็นไง
โดนครับตัวย่าโดน
ดอกหญ้าโดน
อ่าให้แมวเป็นพยานนะสองตัวนะอีแมว
ดอกหญ้าเป็นพยา
นะอีดำ
อ่ะจบจบจบคลิปแล้วจบคลิปไป
จบคลิปนะครับบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายคลิปนะครับโอเค
เอ้ย ครับ